3 2 1 สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น VCD เรื่องเพนกวินน่าทึ่งของนายพ็อปเปอร์ ภาษาอังกฤษคือ Mr. Popper Penguin คลิปรีวิว VCD ภาพยนตร์แรก จนคลิปแรกคือของ Catalyst Alliance นะครับ มันแตกครับ แผ่นนี้มันแตกครับ ผมไปเหยียบมานะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ แตกเล็กน้อยนะครับ ต่อเลยครับ มีโลโก้วิดีโอซีดี มีโลโก้ 20th Century Fox Home Entertainment ปัจจุบันเนี่ยเป็น 20th Century Studio แล้วนะครับ เป็นขีดจำกัดของดิสนีย์นะครับผม เป็นร่วมเพื่อนของดิสนีย์นะครับ มีโลโก้เพนกวินน่าทึ่งของนายฮอปเปอร์ มีรหัส 14449 เหมือนปกเหมือนกันเลยนะครับ มีเรื่องย่อนะครับ ต่อโฟกัสก่อนนะครับ มีโลโก้ Davis Entertainment มีเรทภาพยนตร์คือ ภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะสมกับผู้ดูทั่วไป ภาคไทย สำหรับเช่าเฉพาะร้านที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์เท่านั้น เจ้าของลิขสิทธิ์บริษัทแคตตาลิสต์ อไลแอนซ์ ประเทศไทยจำกัด โฟกัสไม่เท่าไหร่ครับ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงครับ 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 วิธีใช้ ใช้กับเครื่องเล่นที่มีเครื่องหมายวิดีโอซีดี หรือเครื่องที่สามารถเล่นวิดีโอซีดีได้ ข้อแนะนำ ควรระมัดระวัง อย่าให้แผ่น VCD เป็นรอยเด็ดขาด ผลิตภัณฑ์วิดีโอซีดี วันที่ผลิตพฤศจิกายน ปี 2554 เมื่อช่วง 7 ปี เมื่อช่วง 13 ปีที่ผ่านมา ปิดภาคเรียนและเปิดภาคเรียน คือวันหยุดวันลอยกระทงนะครับ ความยาว 94 นาที บรรจุ 2 แผ่น มีบาร์โค้ด มีใบอนุญาต โฟกัสไม่เท่าไหร่ฮะ โอ้ย เป็นครับ โฟกัสไม่ขึ้น นะ โฟกัสละ ขึ้นละ ลงละ ลงละ เลขรหัส มีใบอนุญาต เลขรหัสกพย.1796/54 เพนกวินน่าทึ่งของนายพ็อปเพอร์ บริษัทแคทอลิกอไลแอนซ์ประเทศไทยจำกัด ใบทะเบียนการอนุญาต หรือใบทะเบียนการอนุญาตกรุงเทพ ไม่ใช่ ผมพูดผิดนะครับ ขอไปนะครับ ใบทะเบียนการอนุญาตกรุงเทพหมึกน้ำเงินนะครับ ปัจจุบันนี้แคทอลิกอไลแอนซ์โดนทุบทิ้งไปแล้วครับผม เอ้ยแตกอะนี่ครับ แตกแล้วครับ อันนี้เป็นภาพปกนะครับ มีดิกวันภาคไทย มี2อย่างคือ 20th Century Fox Catalyst Alliance Video CD แล้วก็มี Copyright Stamp นะครับ อ่านเองนะครับ มีรูปภาพนักแสดงจิมแคร์รีนะครับสภาพแผ่นครับ ยังใหม่อยู่นะครับ ดูได้ 100% เหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปครับ แผ่น2ยังใหม่เหมือนกันครับ มีรอยฝุ่นเล็กน้อยครับ ขอเช็ดก่อนนะครับ ดีแล้วนะครับ ไม่มีฝุ่นเยอะ ดูได้ 90% ถ้ามีฝุ่นไม่เยอะ ไม่มีรอย แล้วก็ดู 100% ได้เหมือนกันเลยนะครับ ไม่ค้าง ไม่หลุด ไม่ค้าง ไม่กระตุก ไม่ผิดเพี้ยน เพราะอาจจะมีผลต่อภาพและเสียงได้ ตอนนี้มันไม่เสีย แผ่นก็ไม่เสียเหมือนกันเลยนะครับ ผมไปทดลองมาแล้วแป๊บนึงครับ เรียบร้อย เอาเก็บก่อนนะครับ เอาเก็บก่อน เอาเก็บก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวผมนอนแล้วนะครับ กว่า 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ หรือเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 ตี 3 ห้ามตื่น ห้ามนอนไม่หลับ นอนดึกนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ลาก่อนนะครับ ไปกันแล้วครับ